สวัสดีค่ะ สิ่งสำคัญที่วิศวกรสิ่งแวดล้อมจะต้องรู้และเข้าใจก็คือเรื่องของขั้นตอนการก่อสร้างอาคารนะคะ เราอาจจะเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อย อาจจะเป็นขั้นตอนการออกแบบหรือว่าการก่อสร้าง แต่ในฐานะวิศวกรนะคะ นักศึกษาจะต้องรู้และเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการก่อสร้างตึกนะคะ ในการก่อสร้างตึกนะคะ สิ่งที่วิศวกรสิ่งแวดล้อมต้องรู้ก็คือขั้นตอนการก่อสร้างออกแบบมีอะไรบ้างใครเกี่ยวข้องและเราในฐานะวิศวกรสิ่งแวดล้อมหรือว่าวิศวกรสุขาภิบาลเนี่ยเกี่ยวข้องในขั้นตอนไหน นะคะ ในการออกแบบนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องคนแรกเลยนะคะก็จะเป็น owner นะคะ owner เนี่ยเขาจะเกี่ยวกับตัวเขาจะเป็นเจ้าของโครงการนะคะ owner เป็นเจ้าของโครงการเสร็จแล้ว owner เนี่ยจะเกี่ยวกับสถาปนิกนักออกแบบตกแต่งภายในแสงสว่างนักออกแบบตกแต่งสวนแล้วก็มีวิศวกรต่างๆหลายๆสาขาวิศวกรที่สำคัญที่สุดคือวิศวกรโครงสร้างนะคะแล้วก็รองลงมาก็เป็นพวกไฟฟ้าและงานระบบนะคะแล้วก็วิศวกรเครื่องกลในกรณีที่ตึกนั้นน่ะจะต้องมีงานเครื่องกลเช่นลิฟต์อะไรประมาณอย่างนี้นะคะหรือเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่อันนี้ใช้วิศวกรเครื่องกล แต่วิศวกรสามส่วนที่มีหลักๆนี่แหละค่ะเราเป็นหนึ่งในสามจงภูมิใจเถิด เสร็จแล้วตอนนี้ ในการก่อสร้างตึกนะคะขั้นตอนการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่เนี่ยจะมีการออกแบบแบบร่างขั้นต้นพัฒนาแบบจัดทำการขออนุญาตก่อสร้างจัดทำแบบคัดเลือกผู้รับเหมาก่อสร้างอาคารแล้วก็ผู้รับเหมาส่งมอบงานเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายละเอียดอีกทีนึงเนาะ เสร็จแล้วตอนนี้ในขนาดใหญ่นะคะทีแรกเสร็จเนี่ยก็จะมีออกแบบร่างขั้นต้นเนี่ยเจ้าของบ้านเขาจะไปคุยกับสถาปนิกก่อนนะคะว่าเขาอยากจะได้บ้านประมาณไหนพอได้แบบร่างเบื้องต้นเสร็จสถาปนิกเนี่ยจะไปพัฒนาแบบก่อสร้างตอนที่พัฒนาแบบก่อสร้างนะคะก็จะมีวิศวกรหรือคนอื่นๆมาเกี่ยวข้องนะคะก็ มีหลายๆสาขาเนาะนักออกแบบแสงสว่างนี่เกี่ยวนะอย่างตึกบางตึกเนี่ยเขาต้องมาคำนวณเลยนะว่าเขาจะยิงไฟไปตรงไหนตึกเขาถึงจะสวยเขามีโปรแกรมการออกแบบตึกเลยนะ มีสวนมีตกแต่งภายในเนี่ยก็หลายๆอย่างหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปขออนุญาตก่อสร้างแล้วก็จัดทำแบบก่อสร้างและราคาก่อสร้างไอ้แบบก่อสร้างและราคาก่อสร้างเนี่ยจะละเอียดกว่าแบบขออนุญาตเพื่อให้ก่อสร้างได้จริงนะคะแต่ในบางกรณีเนี่ยจะเป็นแบบเดียวกันส่วนใหญ่เวลาที่อาจารย์ทำนะคะสองแบบนี้อาจารย์จะทำเป็นแบบเดียวกันให้มันจบไปเลยแล้วก็ประเมินราคาให้กับ owner owner จะได้เอาราคานี้ไปเป็นราคากลางเพื่อที่จะคัดเลือกผู้รับเหมา สมมุติว่าเราทำราคากลางไปประมาณสิบล้านยี่สิบล้านผู้รับเหมาก็จะมา bid owner ก็จะเลือกผู้รับเหมาที่ดีที่สุดหรือว่าราคาถูกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ราคาจะต้องไม่หลุดจากราคากลางไปเยอะ หลังจากนั้นก็เริ่มทำการก่อสร้างนะคะ แล้วก็ผู้รับเหมาส่งมอบงาน ตอนที่สร้างนะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไปแบบอาจจะไม่เหมือนเดิม ตอนนั้นนะคะ ก็จะต้องมีกลุ่มทีมออกแบบเนี่ยค่ะ มาแก้งานให้ผู้รับเหมา แต่ปกติผู้รับเหมาเขาจะจ้างทีมนี้อีกต่างหากนะคะ แล้วตอนที่เสร็จนะคะ ก็จะส่ง as built ก็คือตอนจบงานเนี่ยแบบเป็นยังไง เขาจะเรียกว่า as built drawing นะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นงาน as built drawing ของตัวอย่างตึกของอาคารโรงพยาบาลมทสเนาะ มันก็จะเขียนว่า as built นะคะ เสร็จแล้วตอนนี้เรามาดูขั้นตอนการก่อสร้างเนี่ยในการออกแบบก็จะมีหลายๆคนเกี่ยวข้องนะคะ พอออกแบบเสร็จเนาะได้แบบออกมาเขาเรียกว่า construction document ดี ดี construction document ก็จะเป็นแบบก่อสร้าง เราเอาแบบก่อสร้างนี้ไปขออนุญาตก่อสร้างนะคะอ๋อในบางกรณีมีสินแสมาเกี่ยวนะ สินแสนี่สำคัญนะคะ ในโครงการหรือตึกใหญ่ๆเนี่ย คือคือเจ้าของโครงการบางคนเขาจะเชื่อสินแสมากเขาเราดังนั้นเนี่ยเวลาคุยจะต้องถามสินแสเลยว่ามีอะไรได้บ้างหรือไม่มีอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วตอนนี้ ขั้นตอนการขออนุญาตก่อสร้างนะคะ ก็มีมาขออนุญาตกับเจ้าหน้าที่บางทีก็จะมีการแก้แบบ แต่ถ้าไม่แก้แบบก็จะอนุญาตไปเลย ขั้นตอนการก่อสร้างก็จะมีสองทีมหลักๆนะคะ ทีมหนึ่งจะเป็นทีมผู้รับเหมานะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นงานใหญ่ๆเนี่ยผู้รับเหมาจะต้องมีทีมสถาปนิกวิศวกร สาขาต่างๆอยู่ในทีมผู้รับเหมา เพราะถ้ามีปัญหาจะได้ปรึกษากันหรือว่าคอยควบคุมดูแลคนงานให้สร้างไปเป็นตามแบบนะคะ และ owner เนี่ยเขาจะจ้างกลุ่มผู้ควบคุมงานอีกกลุ่มหนึ่งไปคอยควบคุมงานของผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้ ขั้นตอนการก่อสร้างเนี่ยตอนที่เราจะสร้างบ้านเนี่ยเราก็จะต้องเลือกทำเลก่อน เวลาที่เลือกทำเลเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าถนนสายไหนวิ่งสายไหนผ่านใช่ไหมคะ มีน้ำไหม มีไฟไหม มีข้อกำหนดทางด้านกฎหมายอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ owner เขาจะเลือกทำเลก่อนว่าเขาอยากจะสร้างที่ไหนใช่ไหมคะ แล้วตอนที่เราสร้างเนี่ยเราจะต้องตรวจหลังโฉนดดูว่าชื่อเจ้าของติดจำนองไหม ทางเข้าออกติดสาธารณะสามารถเข้าออกได้หรือเปล่า มีตึกอะไรอยู่ใกล้ๆ มันจะเกี่ยวกับระยะร่นเนาะสำนักโยธาห้ามก่อสร้างประเภทอาคารประเภทอะไรบ้าง อย่างเช่น อาคารที่อยู่ในวงรอบของเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ย อาจารย์จำไม่ได้รู้สึกว่าไม่ให้สูงเกิน สี่ชั้นหรือแปดชั้นนี่แหละ ก็คือว่าถ้าสูงเกินกว่านี้จะไปบดบังทัศนียภาพของวัดที่อยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์เขาจะไม่ให้สร้างอาคารสูง จะสังเกตว่าแถวนั้นจะไม่มีคอนโด หรือว่าอย่างในตัวเกาะกลางเชียงใหม่ที่เป็นในคูเมืองนะคะ เขาจะเขาจะมี building code นะ เขาจะบอกเลยว่าห้ามสร้างตึกที่เป็นตึกโมเดิร์น ตึกจะต้องเป็นสีนี้ หลังคาต้องเป็นสีนี้ เพื่อที่จะให้กลืนกับตึกโดยรอบเนาะ อันนี้ก็ต้องดู หรือว่าในบางพื้นที่ห้ามมีโรงงาน ในบางพื้นที่ห้ามมีขยะอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในแนวเวนคืนไหม อยู่ในเขตวิทยุสื่อสารการบินหรือเปล่า เพราะว่าตึกบางตึกที่อยู่ในเขตวิทยุสื่อสารการบินเนี่ยจะกีดขวางกับทางเส้นทางขึ้นลงของเครื่องบิน ดังนั้นก็ไม่ควรจะไปอยู่ อยู่ในแนวสายไฟแรงแรงสูงไหม อยู่ในบริเวณโครงการตัดถนน ซึ่งถ้าอยู่ตามนี้นะคะ เราจะขออนุญาตก่อสร้างไม่ผ่าน เพราะโยธาเนี่ยเขาจะเช็คกับกฎหมายก่อนที่เราจะขออนุญาต ดังนั้นถ้าเราเป็นสถาปนิกหรือเป็นที่ปรึกษาของบริษัทเจ้าของโครงการเนี่ยเราควรจะตอบเขาได้ว่าตึกควรจะอยู่ตรงไหนหรือไม่ควรจะอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้หน้าตาของโฉนดที่ดินนะคะโฉนดที่ดินเป็นอย่างนี้นี่อาจารย์ไปโหลดมาจากเน็ตเนาะก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็จะมีระวางออกมาแล้วก็บอกว่าข้างหลังเป็นยังไงระวางที่ดินนะคะโฉนดเนี่ยแผนที่หนึ่งต่อ สี่หมื่น เนี่ย เอ สี่พัน เนี่ยจะเป๊ะตามโฉนดเวลาเราออกแบบนะคะเราจะวาดตามโฉนดนี้เลยนะคะแล้วก็ขยายสเกลออกมาเพราะฉะนั้นตัวผังบริเวณเนี่ยจะเป๊ะมาก อาจารย์เคยมี ประสบการณ์การออกแบบที่เขา เจ้าของบ้านเขาบอกว่าพื้นที่เขาเท่านี้ ทีนี้สถาปนิกก็ไม่ได้ดูโฉนดเพราะว่าโฉนดติดจำนองอยู่แล้วโฉนดก็สถาปนิกก็ไปวาดตามเจ้าของบ้านบอกยี่สิบคูณยี่สิบออกแบบไปจนเสร็จปรากฏว่าพื้นที่ที่เขาออกแบบอ่ะมันไม่เป็นไปตามแบบบ้านอยู่ชิดรั้วมากเกินไป แล้วมันผิดกฎหมายอ่ะ เราออกแบบเสร็จไปแล้วก็ต้องรื้อแบบมีบางกรณีอาจารย์เห็นเขาสร้างไปจนเสร็จเราก็ต้องไปทุบบ้านทิ้งเพราะว่าเพื่อนบ้านบอกว่าอ้าวทำไมมาสร้างบ้านติดบ้านเขาจังเพราะว่าสถาปนิกไม่ไม่ได้ดูโฉนดนะคะดังนั้นเป็นความสำคัญมากนะคะที่จะต้องดูโฉนด อันนี้เป็นตัวอย่างของผังเมืองนะคะผังเมือง ผังเมืองเนี่ยอันนี้พวกสถาปนิกเขาจะเรียกผังสีผังเมืองเนี่ยจะเป็นประกาศมันจะมีเมืองบางเมืองที่ประกาศผังเมืองผังเมืองจะบอกว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นอะไรแล้วตรงไหนสร้างอะไรได้ไม่ได้ถ้าดูตามผังเมืองของนครราชสีมานะคะตัวแถวๆนี้จะเป็นมทสเนาะแล้วการใช้ประโยชน์ที่ดินแต่ละอันเนี่ยจะไม่เหมือนกันเราต้องไปดูในประกาศว่าการใช้ประโยชน์ที่ดินอะไรเป็นอะไรอย่างเช่นให้อาจารย์เดาก็สีชมพูน่าจะเป็นชุมชนเนาะสีม่วงเนี่ยจะเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมนะคะสีเขียวจะเป็นเกษตรกรรมดังนั้นถ้าเกิดโรงงานอุตสาหกรรมอยากจะไปตั้งตามอำเภอใจที่จะไปตั้งพื้นที่สีเขียวที่เป็นพื้นที่สีเขียวลายๆเนี่ยเป็นพื้นที่ป่านะคะไปตั้งติดพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยเขาไม่ยอมหรอกดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมาตั้งบริเวณพื้นที่สีม่วงนะคะ ก็หวังว่านักศึกษาจะพอได้ไอเดียแล้วเนาะเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็หยุดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปต่อคลิปที่สองกันนะคะ